ไปดูสภาพการจราจรนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะต้องใช้คำว่าถนนทุกสาย
มุ่งหน้า
มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครอันนี้ไม่เกินจริงนะครับในช่วงนี้นะโดยเฉพาะเมื่อคืนที่ผ่านมาเราลองไล่ดูนะคุณผู้ชมไปตามถนนมิตรภาพกันก่อนละกันเริ่มที่เส้นมิตรภาพเนี่ยนะเส้นทางจากภาคอีสานเข้าสู่พื้นที่ปริมณฑลและกรุงเทพมหานครครับนี่นะฮะโอ้โหนะ
ค่ะ ทุกช่องทาง
เหมือนเหมือนจะเพิ่งรายงานคนออกจากกรุงเทพมหานครอยู่เลย
โอ้
เออ
นี่กลับมาแล้วนะ
ก็ก็หยุดสี่วันเองอะ
กลับมาแล้วนะครับ
ปีนี้ดูเหมือนเร็วมากเลยนะครับ
อืม
นั่นน่ะสิ
คือ
เออ
แน่นตั้งแต่ช่วงค่ำเลยนะครับทีมข่าวเราก็เอาโดรนขึ้นบินนะครับให้เห็นภาพมุมสูงกันชัดๆนะครับบริเวณทางขึ้นเนินคลองไผ่เนินลำตะคองยาวไปถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่หกสิบแปดหน้าสภ.หนองสาหร่ายจังหวัดนครราชสีมาก็พบว่าการจราจรชะลอตัวนะครับแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเปิดช่องทางพิเศษให้รถเนี่ยเบี่ยงออกระบายรถที่ลงมาจากถนนมอเตอร์เวย์หรือว่า เอ็ม หก ตรงจุดเนินกลางดงเนี่ยนะครับหลักกิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดหรือไปออกที่สระบุรีตรงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบแล้วก็ตามยังคงระบายรถได้ช้านะครับเพราะเขาบอกเอ่อตลอดเส้นทางก็จะมีปั๊มน้ำมันร้านขายของฝากนั่นนู่นนี่นะครับก็คนก็จะแวะก็จะเลี้ยวหรือจะเบี่ยงออกซ้ายเพื่อจะเหมือนกับว่าเข้าปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ค่ะ
การจราจรมันก็เลยชะลอตัวไง
เออมันก็เลย
ใช้ความเร็วได้น้อย
สะสมยาวต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าจะมีช่องทางพิเศษเนี่ยที่รถสวนมาเนี่ย
อ๋อ อีกฝั่งหนึ่งอะเนาะ
ใช่อุตส่าห์เปิดแล้วนะแต่ว่ารถก็เต็มทุกช่องทางค่ะ
เออ เออ ถนนพหลโยธินครับด้านอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีจุดนี้ก็รับรถมาจากเพชรบูรณ์แล้วก็แถวแถวเส้นลพบุรีนะฮะต่อเนื่องอำเภอวังน้อยอยุธยาก็เปิดช่องทางพิเศษขาล่องครับตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่เก้าสิบเก้าถึงหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่ตอนนี้ก็คือขนาดว่าแปดช่องจราจรแล้วนะครับโดยให้รถขาขึ้นเนี่ยไปใช้เลนทางคู่ขนานแทนก็สามารถทำความเร็วได้ตลอดเส้นทางเฉลี่ยประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมาดูเส้นถนนสายเอเชียผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับปริมาณรถเริ่มมากตั้งแต่ช่วงสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ติดสะสมบริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบสามตำบลบ้านกรดบางปะอินครับแล้วก็แถวแถววังน้อยครับรถทุกคันก็ได้ประมาณสักสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็อาสาสมัครนะครับที่ต้องเพิ่มกำลังบริเวณจุดพักรถต่างๆทางแยกทางร่วมเพราะว่าเป็นจุดเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุครับส่วนเส้นทางสามศูนย์สี่จุดเชื่อมระหว่างจังหวัดนครราชสีมาไปปราจีนบุรีปริมาณรถค่อนข้างมากแล้วก็ติดเป็นทางยาวครับบริเวณทางลงเขาโทนตามรายงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งว่ารถที่มาจากจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสกลนครหนองบัวลำพูที่จะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยคือรอไปเลยฮะไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะครับก็มีการเปิดช่องทางการจราจรจากสองเลนเป็นสามเลนเร่งระบายรถแล้วนะครับจากเขาโทนเข้าสู่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีคือพอผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยจะเข้าพื้นที่ของอำเภอกบินบุรีระยะทางประมาณสามสิบเจ็ดกิโลเมตรรถก็ยังคงชะลอตัวตลอดเส้นทางใช้ความเร็วได้ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาก็เปิดจากสามเลนเพิ่มเป็นสี่เลนแล้วนะครับโดยรถที่จะไปจังหวัดนครราชสีมาก็จะเหลือ ช่องทางจราจรเพียงหนึ่งเลนเท่านั้นเพราะว่าเขามาเปิดทางนี้เพิ่ม
ค่ะ อืมมันสะท้อนให้เห็นว่า เอ๊ะ แสดงว่าคนเนี่ย คือต้องรีบกลับมาทำงาน
ใช่
อืม
ส่วนใหญ่คงจะทำงานที่กรุงเทพเนาะแบบนี้
ครับ
เพราะว่าทุกเส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนั่นเองค่ะ
อืม ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ